ากคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ ขึ้นมาใหม่ ๆ
ครับ
ก็เนี่ยอาจารย์อ้อนเป็นคนช่างรุ่นเก่า ช่างรุ่นเก่าเขาบอกว่าจะอยู่ได้แค่ตรงนี้แหละใช่ไหม
ช่างรุ่นเก่า นี่ดูนะครับนี่ดูอย่างตรงนี้ อย่างตรงนี้ไม่เท่ากัน
จะทำแบบช่างรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์อ้อน หมายถึงว่าจะทำซิกแซกหวือหวาวืดวาดอะไรเงี้ยทำไม่ได้
ได้
เกินที่อาจารย์สอนอะไรนี่ก็ไม่ได้ทำแบบแหวกนอแหวกแนวไม่ได้
ทำได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูนะครับ เด็กเด็กจะรีบไปโรงเรียนพอดีเลย ผมก็เลยต้องตั้งใจทำหน่อยตอนนี้
ต้องจะตั้งใจทำนะครับนี่สอยอย่างนี้ ครับเมื่อสับ
ครับเนี่ยเมื่อเราตัดเบอร์1เบอร์2เก็บ
บัตเตอเลียนไปแล้วนะครับ
slope แล้วเราก็เอากรรไกรนี่มาซอยข้างหน้าให้เขานิดนึงอย่างนี้ครับนี่ดันหวีขึ้น
ครับ วิธีเล็ม เล็ม
ดันหวีขึ้นแล้วก็เอาฟันปลานะครับ นี่ฟันตะเข้ฟันปลาเนี่ยนะ
ฟันปลาฟันปลา
ที่แล้วก็ซอยให้มันเข้าทรงมันเพื่อไม่ให้ผมมันเป็นคลื่นนะครับนี่อย่างนี้
ครับ เราก็เช็คดูเอาเนาะตรงไหนเกินตรงไหน
เช็คดูเอาตรงไหนมันไม่ดีแล้วก็อย่างนี้ครับ
ยาวอะไรแค่นั้นเองนิดหน่อยใช่ไหมอันนี้นิดหน่อย
ทีนี้เราก็หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้มา
ครับ
ตัวของ เขาเรียกอะไรนะที่มาให้ผมอะปัตเตอร์เลียน
ตัวตัด
การแต่ง
การแต่งตัดขอบวิธีการแต่ง
ดูวิธีการแต่งนะครับตัดขอบ อย่างนี้นี่
มันจะง่ายมันจะรวดเร็วด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ ต้องใช้มีดโกน
อ๋ออันนี้ไม่ต้องใช้มีดโกนเลยใช่ไหมครับช่วงนี้
ใช้แต่ว่าเอาขึ้นเป็นนำร่องก่อนดูนะครับ
นำร่องมีดโกนได้เนาะ
นำร่องมีดโกนก่อนอย่างสมมติเราจะกันจรแหลมเราก็ดันอย่างนี้นี่ เราจะกันจรให้พอดีเราจะทำจรให้โค้ง
โอ
เราจะทำจรให้เป็นเหลี่ยม
้ สุดยอดสุดยอด
เราจะวางมืออย่างนี้นี่นั่นเห็นไหมครับ
สุดยอด สุดยอด
มันจะเข้าทรงทีนี้เราก็เดินรอบมา
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าเป็นตัวยูก็กันตัวยูถ้ากันเหลี่ยมเราก็ทำอย่างนี้
ครับ
ดูนะครับ กันเหลี่ยม
แล้วเขาบอกได้ยังครับนี่ที่ทำว่าตัวยูหรือ
คือเรามองความเหมาะสมว่าเราดีแล้ว
ตัวเหลี่ยม อย่างนั้นก็ไม่ต้องไปถามแล้วครับอาจารย์ใช่ไหม
คนที่จะถามในเฟซอ่ะ
ครับอ๋อคนที่จะถามนะครับอย่างน้องเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
จะงง ไม่ได้พูดแต่ว่าอธิบายคนที่จะถามในเฟซว่ากันเหลี่ยมได้ไหมกันยูได้ไหม
ครับ โอเค อันนี้การอธิบายของอาจารย์อ้อนเนาะ
ครับ จะต้องทำให้ได้นี่อย่างนี้
ก็กึบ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 
นี่
แต่งไป
บางคนทำแบบนี้
แต่ง
ทีนี้
โชว์ของดีด้วยนะครับผม
ครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้มใช้ดีไหมครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้มใช้ดีมากครับใช้ดีจริง
โอเค จัดไปครับ
ๆดูวิธีกันครับ ทำให้ดู กันเหลี่ยมปึ๊บวาง
การเหลี่ยมเลยนะครับ
โค้ง ดูวางมือเบาๆมันจะคมเลยนะ
ตามที่เราทำรอยเอาไว้เนี่ยนะเนาะ
ครับตามที่เราเดินแบตเตอเลี่ยนไว้เนี่ย
บัตเลียน
นี่คือบางคนก็ไถขาวได้
ครับ
นี่เด็กวัยรุ่นเขาชอบมากเลยอย่างนี้ครับ
ครับ
เอาละครับถือว่าได้ครับ
โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเรียบร้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับในแบบสวัสดีคร
ขอบคุณครับในัแบบครับสวัสดีครับ
บ
นะครับดูนะครับ
ใช้คู่กันโอเครู้กัน
ดูวิธีทำ
ครับ อันนี้จะเป็นแนวตัว S หรือตัวอะไร
แนวตัว S
น่าเป็นตัว S นะ
แนวตัว S แหละเพราะว่าหน้าผากคนจะเป็นแนวตัว S
ครับหน้าผากนี้จะเป็นแนวตัว S เนาะ
ครับเพราะว่าจะไม่มีคำว่าตัว L ตัว L เองมาดัดแปลงเอา
อืม
ช่างดัดแปลงเอาเอง
ครับส่วนมากจะเป็นตัว S หมด
จอนไว้แหลม
จอนยาวจอนแหลม
ถ้าจอนแหลมมันจะเป็นตัว V
ไม่วีครับเอายาวธรรมชาติลงมาเลย
จอนยาวธรรมชาติแล้วก็ขูดเส้นออกเส้นที่ขาวๆมันอ่ะ
อืม
เราเป็นคนอายุน้อยเส้นผมจะไม่มีแดงมาก
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือรองทรงต่ำ สรุป
ลองทรงต่ำ
วิธีขึ้น
อืม
อย่างที่บอก ความยาวของข้างหน้าเนี่ยจะเอาใต้คิ้วสมุนคิ้วได้หมดเลยแล้วแต่ใครจะทำ
อืม อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะอาจารย์
เรียบร้อยจบเด้อเดี๋ยว
โอเค อาจารย์อ้อน
ครับก็เสร็จแล้วครับ อันนี้เสร็จแล้วครับนี่
ครับ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัดเรียบร้อยเป็นรองทรงต่ำ
เรียบร้อยแล้วนะครับนี่รองทรงต่ำเลยนะครับ
ดูนะครับดูทั้งข้างๆนี่เราก็เอาให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน
รองทรงต่ำผู้สูงอายุนะตอนนี้
รองทรงต่ำผู้สูงอายุอย่างนี้ก็ดูแนวเดียวกันแล้วก็มาดูข้างหลัง
ครับแต่ว่าทำไมคนผู้สูงอายุต้องปัดอย่างนี้ครับนี่คือวินเทจ
ก็
ผู้สูงอายุอยากจะเป็นวัยรุ่นเนาะอาจารย์อ้อน
อยากเป็นวัยรุ่นครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์อ้อนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
รองทรงต่ำครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนการงานและขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับสวัสดี ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาก็จะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่เอานี่ก่อน
การให้บริการกับการตัดผมกับการกันหนวดโกนหนวดนี่คนละแบบกัน
คนละรูปแบบแล้วต้องใช้ความสะอาดนะนั่นต้องใช้ความสะอาดยัง
ความสะอาดการบริการ
ทุลักทุเล barber ของอาจารย์อ้อนผมว่าทำไม่ได้ยังทำไม่ได้ถ้านวดธรรมดาได้
ยังน วดให้ดูได้
เพราะว่าต้องใช้ผ้าที่อบหลายๆรอบ
สะอาด สะอาด
แล้วก็เปลี่ยนตลอดเลยนะครับต้องเปลี่ยนผ้าตลอด
ครับ
แล้วผ้าเราไม่ใช่ไปซื้อแล้วก็ทิ้งไปเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้คุ้มอีกใช่ไหม
ไม่ได้ต้องไปซักอีก
ค่าตัดของเรามันกี่บาทแล้วใช่ไหมเอาผ้าไปทิ้งนี่ก็ไม่คุ้มแล้วครับ
ต้องไปฆ่าเชื้ออีก
ใช่ใช่มันเลยมันมีข้อจำกัดที่เรายังทำไม่ได้ยังไงครับ
ครับผม
แต่ถ้าค่าตัดค่านวดค่านู่นค่านี้ของเรามันพออยู่ได้มันสมราคาได้เราทิ้งเลยก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ครับ
ซื้อมาเป็นผ้าเป็นผืนเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยอย่างนั้น
ครับได้ครับ
ก็จะดีนะผมก็ยังไม่คิดว่าจะให้ทำตรงนั้นหรอก
ของเรามันยังไม่ถึงขั้น5 ดาวยังอยู่แค่ดาวเดียวอยู่
ครับยังอยู่ดาวเดียวยังทำไม่ได้แต่ที่สถานที่เขาสะอาดเขาก็ทำได้
ครับผม 5 ดาวน่ะทำได้
ของเรามันทุลักทุเล barber
ครับผม
ลำบาก barber
ครับผม
ยังทำไม่ได้ครับ
ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่โกนหนวดครับ
ครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดูนะครับ
ยกเก้าอี้ขึ้นนะครับตอนนี้
เดี๋ยว ขอให้ผมตัดขนจมูกก่อนนิดนึงก็ต้องตัดขนจมูกนิดนึง
ช่างที่ดีจะต้องตัดขนจมูกให้ลูกค้าเดี๋ยวพอไปถึงบ้านก็บอกโอ้ทำไมขนจมูกยาวอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้เลย
ตัดขนจมูกทุกครั้งนี่ จมูกยาวนี่ครับ เสร็จแล้วครับทรงกันเล็มกันแต่ง
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์อ้อนกันงาขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาแล้วขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับลุงชายเขาออกบ่อยครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ นี่เสร็จแล้วครับนี่เหลือแต่กันเท่านั้นเอง
เหลือแต่กันจัดครับผมก็โฆษณาของดีแนะนำสิ่งดีๆครับ
ผมแนะนำสิ่งที่ถูกต้องคือของดีนี่ผมใช้ตลอด Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
มีดโกน
แบรนด์จากอเมริกา ราคา 130 ถึง 150 บาทใช้ดีจริงๆ
โอเค จัดไป
อย่างนั้นนิดนึง
กันยังไงครับเวลากัน
ดูนะฮะดู
อันนี้เป็นตัว V หรือเป็นตัว S
ธรรมดาตามรูปตัว S นะครับ
ทำรูปตัว S เนาะ
ถ้าตัว V มันจะรู้สึกหัวจะล้านไปหน่อยนึง
นั่น
เพราะตัว S เนี่ยมันจะไปเข้ากับวงกลมพอดี
จะว่า อบตผมไม่ได้นะจะว่าหัวลงหัวล้าน
คิ้วต่ำ
เดี๋ยวโดนตืบเลยนะมีแก๊งรับจ้างตืบอยู่ไหนเนี่ยแก๊งรับจ้างตืบ
ไอ้ คนอยากเลิกเหล้าไม่กล้าสู้ผมหรอกครับ
<laughs> แก๊งรับจ้างตืบไม่อยู่ใช่ไหมครับงวดนี้ไม่อยู่
ไม่อยู่ไปแล้วผมก็ทืบมันไปแล้ว ทืบแรงซะด้วย
แก๊งรับจ้างตืบ
เพิ่งย้ายลงมา ถ้าถามเดี๋ยวคอยช่วยยกขึ้นบ้านด้วย
<laughs> อย่าถามมากห้ามถาม
อย่าถาม ให้รอเดี๋ยว
ครับ ถ้าถามก็จะต้องยก อันนี้กันข้างหลัง
กันข้างหลังดูนะฮะแนว
กันข้างหลังมา
ทางนี้มันชัดดี
กันข้างหลัง เนี่ย
นี่ชัดดี
ก็ขูดตามแนวเลยเนาะ
ตามแนวที่เรากึบไว้เนี่ย
ขูดตามแนวนะ ง่ายๆ ขูดแต่งไปครับ
แล้วครับนี่คือทรง รองทรงกลาง
ลองทรงกลางเนาะโอเค
ด้านหลั งกึบกึบกันแต่ง
โอเคลองทรงกลางนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานสวัสดีครับสวัสดีครับท่านอบต
ครับสวัสดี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 ครับเพลงหน่อย
ขอบคุณมากครับในแบบ
เดี๋ยวมันมีเพลงมันอย่างดีเลย ยังขอได้ตามใจชอบเลย
เพลงประกอบนะครับเพลงประกอบ
มันมีของมัน เพลงนัดมันไว้แล้วมันมาพิษนัดมันเครียดเลย ขอเพลงประกอบสักเพลงเอาเพลงที่ใหม่ๆล่าสุด
<laughs> มีเพลงประกอบด้วย
เอาเพลง ของวันชัยชื่อเพลงอะไรนะที่อยู่ใน YouTube อ่ะมีไหม
แอบรักแอบไร้
เอาเพลงแอบรักแอบไลค์มาฟังสักเพลงดู แอบรักแอบไลค์ใน YouTube ขอมาเพลงนั้นแหละชอบที่สุด ทีนี้ถ้าเราดูว่ามันดำอย่างนี้ดำอย่างนี้เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บซ้ำอีกเอาเบอร์หนึ่งมาเก็บซ้ำอีก
ครับ เอาเบอร์หนึ่งมา โอเค
เอาเบอร์หนึ่งมันนวลกลมกลืนดูนะฮะ
ครับเก็บสามเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ครับนั่นแหละงูดินเล็กคอนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ นี่แหละครับ
แอบรักแอบไลค์มาฟังสักเพลงดูอยากฟัง
<laughs>
กูเป็นคนโคราชแม่มึงกินมาเถียงไอ้กู
เพลงของอาจารย์อ้อนมีนะโคราชบ้านเอง เออโคราชบ้านเอง
มาเอามาฟังหน่อยสิ เดี๋ยวมาถือมาใกล้ๆถือมาใกล้ๆ
เอ้า อาจารย์อ้อนเอ้า แอบรักแอบไลค์ของอาจารย์อ้อนกันงา
ไอ้เวรเอ้ยดู
อ้าววางเลยครับ เย่เย่ สนุกสนานไปกับอาจารย์อ้อนกันงานะครับจะตัดผมไม่ส่งไหมครับตอนนี้
ดูเสียงมันก่อน
<laughs> โอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะโอเคเสร็จรอดตัวไป
นี่ดูนะฮะมันเสร็จแล้วนี่ดูสรุปเลยนะครับนี่เสร็จแล้วนะนี่
รอดตัว สรุปเลยนะครับทรงนี้
นายแบบนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะทำต่อให้สวัสดีครับสวัสดี
เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับนายแบบและอาจารย์อ้อนกันงาทีมรับจ้างตืบมาอีกต้อง
เรียบร้อยครับสวัสดีครับ ทาแรงไม่ได้
ทา ไม่ได้ทาแรงไม่ได้ครับ
ทาแรงมันก็จะเกิดอาการเจ็บปวดขึ้นมาเหมือนแขนหัก
ใช่ก็ชื่อร้านดูทุลักทุเลบาร์เบอร์
นี่ดูอุปกรณ์
ครับ แล้วก็จะมีบาดเจ็บ
นี่
บาร์เบอร์ไหม
สาวอุบลมาให้
บาดเจ็บบาร์เบอร์แล้วอะไรอีกบาร์เบอร์
แล้วก็โหดร้ายทารุ
ทารุณกรรมบาร์เบอร์
ณกรรมบาร์เบอร์แต่คนก็ชอบมาตัด
เอาบอกวิธีโกน
ดูนะฮะดึงหนังให้ตึง
อันนี้ ดึงหนังให้ตึงนะต้องดึงให้ตึงด้วยนี่คือสูตร
แล้วก็ลากเบาๆนี่เห็นไหมฮะดึงเบาๆ
อย่าลืมนะครับต้องดึงให้ตึง
ถ้าหนังไม่ตึงนี่เลือดมันจะเลื่อน
ใช่
ตรงปลายจมูกนี่แตะปลายจมูกไว้
ดึงภาพยนตร์ให้ตึงไหม
ก็มันน่า
เขาเรียกว่าภาพยนตร์นะหนังอ่ะคือภาพยนตร์
ภาษามันดิ้นได้
ผมชอบหาอะไรดีแน่อาจารย์อ้อน
ภาพก็คือหมายความว่าการแสดง
เขาเรียกไอ้พวกเสือกไอ้พวกชอบเสือก
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
คือภาพนี้ก็คือเขียนไว้ติดฝาผนังแต่ถ้ายนต์นี่แปลว่าเคลื่อนที่
ก็ยนต์คือเคลื่อนที่ยนต์คือรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
ภาพติดไว้ฝาผนัง ครับทีนี้เขาเลยว่าถ้าว่าภาพยนตร์นี่ก็ต้องมีจอมีแสดงมีฉายมีภาพเคลื่อนที่เขาถึงเรียกว่าเป็นภาพยนตร์
ยานยนต์ อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าภาพพจน์คือทำให้มันดีอย่าให้บาดแขกเขา
ทำให้มันดีโอเค
อย่าให้มันบาดแขกภาพพจน์ที่ดีช่างตัดผมที่ดี
ครับ ช่างตัดผมที่ดีเนาะ
ต้องมีภาพพจน์ที่ดีด้วย
ครับ
ภาพพจน์ตัวนั้นก็คือทำให้ไม่เกิดแผลกับผู้มาใช้บริการ
ภาพก็คือภาพการถ่ายรูปพจน์ก็คือสุนทรพจน์หรือเปล่าการพูดจา
ครับ สุนทรพจน์ คือวาจา
ผมว่าไปใหญ่แล้วร้านอาจารย์นอนนี่ทุลักทุเลบาร์เบอร์แล้วก็กลายเป็นศิลปภาษา
ไม่ใช่ ภา พพูดไม่ได้
ครับ
เลยมาทำให้มันพูดได้
ภาพพูดไม่ได้ พจน์สุนทรพจน์หรือเปล่า
ใช่เลยเขาเรียก
คือการพูด
รวมกันคือภาพยนตร์
ภาพยนตร์ก็หนังนั่นแหละ
แล้วก็มันพูดได้ ภาพมันพูดได้
เอ้าไปไปมาๆก็อยู่หนังเอาผมไม่เรียกภาพยนตร์แล้วเรียกหนัง ดึงหนังให้ตึงดึงภาพยนตร์ให้ตึง ว่ากันไปเนาะ
คนที่โดนตัดก็ต้องดูนี่มายืนฝั่งขวาแล้วมายืนฝั่งซ้ายแล้วตอนนี้
ยืนฝั่ง
โกนเขามายืนฝั่งซ้ายโกนหนวดยืนฝั่งขวา
คนเขาต้องยืน ต้องยืนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับจำเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ นี่
จะมีไหมคนที่ยืนตรงข้ามกับอาจารย์อ้อน
มี
ถูกต้องมีเพราะคนเขาอาจจะถนัดซ้ายก็ได้
มือซ้าย
ใช่
ครับ
นี่ไม่ว่ากันนะครับใครถนัดอะไรก็ทำไปตามนั้นนะครับผมอย่าไปเชื่ออาจารย์อ้อนทั้งหมด
ไม่ว่า ต้องทำ
สิ่งไหนที่ดีของอาจารย์อ้อนก็เอาไปใช้
สัมภาษณ์แขกดูครับ
สิ่งไหนที่เลวก็อย่าไปใช้ใช่ไหมลูกพี่
สัมภาษณ์ตัวนี้ดูว่าเจ็บไหม
เจ็บไหมครับอันนี้
ทนได้ไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บอาจารย์อ้อนเป็นคนที่มือเบา
ทำมือแบบนี้มีมือหนักไหม
นิ่ม มือนิ่มๆเลย
นิ่มเลยแล้วก็พูดจาอ่อนหวานเนาะอาจารย์อ้อนนี่พูดจาอ่อนหวานไม่มีผงผาง
กลับทาง
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ใช่ กลับทางขวัญผาซาก
ขวานผ่าซากเลยนะ
นี่พูดตอนพูด
เป็นคนขวานผ่าซาก
ใช่ คือไม่เจ็บไม่ปวดแต่ความรู้สึกของคนก็
บาดแบบบาดแบบเฉือนแบบมิ
พูด
มี
โกนเลยนะคมคม
ง่ายๆนะครับคือพูดตรงๆเลยควรพาสร้าง
เอาพูดตรงๆ
ขวานผ่าซาก
ต้องให้คนนี้อธิบาย
ขวานผ่าแล้วก็ผ่าไปที่ซากด้วยเนาะ
พาสร้าง
ซากที่เขาทิ้งแล้ว
ตรงๆเลย
ซากที่ก็ทิ้งแล้วคือคนตรงเนาะอาจารย์อ้อนเป็นคนตรงมากเลย
ครับตรง
ตรงเป๊ะเลยเดินนี่ไม่มีเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรเลย
ตรงเป๊ะเลย ไม่มีขึ้นต้นตาล
ที่ไปตกบ่อเพราะเราไม่เลี้ยวโค้งใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ขึ้นต้นตาลก็ต้องไปกินยอดมันเพราะว่าจะขึ้นไปตรงโพด
ขึ้นตรงโพดไม่มีงอเลย
ไม่มีงอ
ถ้าต้นงองอโค้งนี่ก็เดินตรงอย่างเดียวก็ตกอีก
ตรงไป ตกอีก
โอ้ยอาจารย์ผมไม่รู้จะพูดไงกับอาจารย์แล้วเนี่ยเสร็จหรือยังครับเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วสรุป
เสร็จแล้วเอาสรุป
ครับ
ขึ้นเลยครับสรุป สรุปสรุปสรุปแว่
สรุปว่าโกนหนวด
ว่าโกนหนวดนะครับมีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกแบบสบายใจขึ้นมาครับ
สบายใจและให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับอาจารย์อ้อนที่กันโกนวันนี้
มี 100% นี่ผมให้ 99.9 ครับ
ผมคิดว่าให้ 5% 99.9
ฮะ ครับผม
โอ้โหอาจารย์อ้อน
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยอาจารย์อ้อนเอาเสร็จแล้วนะครับตรงนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับเสร็จแล้วครับขอบคุณ ครับ พัฒนา
ผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะทำเป็นแบบใหม่แบบใหม่ลุกใหม่อะไรก็ได้นะ
ได้
ได้อาจจะทำ
แต่ที่ผมทำนี่คือเอาดุลยพินิจ
ยาวเหมือนผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่นเลยบางทีก็ยาวเสเวอร์เลยเรื่องอะไรอย่างนี้
ได้อย่างนั้นก็ได้
ได้เหมือนกันเนาะ
ได้ แต่ทีนี้เมื่อกี้นี่ดูมันดูแล้วมันไม่คือ
ผมชอบนะแต่ผมชอบนะอาจารย์
เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ผมชอบนะมันกระเซาะกระเซิงดีมันเป็นช่อขึ้นมาไง
แต่คนนี้ชอบไหมเมื่อกี้นี้ไม่ชอบใช่ไหม
ก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่นะคือจริงๆแล้วเขาไปโรงเรียนเขาอาจจะไปไม่ได้อะไรงี้มากกว่าอาจารย์
ให้ดู ทีนี้ ดู channel A channel B
ครับ
ด้านหน้าเขาบอกว่าเอาออกนิดนึง
ครับ
คำว่านิดนึงเนี่ย
เขาอาจจะไปโรงเรียนแล้วมันจะไม่คือแค่นั้นเองจริงๆทรงก็ชอบอยู่ผมก็ชอบเนี่ย
ครับผม ครับ
ทีนี้อาจจะไปโรงเรียนแล้วก็อาจจะคุยกับอาจารย์ได้อะไรเงี้ยเนาะ
อันนี้ สรุปว่า ตัดมาดีแต่ คนไม่ชอบ
แต่ไปโรงเรียนบางทีจะไปไม่ได้แค่นั้นเอง
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จจริงเปล่าอาจารย์จะตรวจสอบไงเอาตรวจสอบ
จริงเขา ตัดมาดีอยู่แล้ว
เอาตรวจสอบไงตรวจสอบเวลาตรวจสอบ
ดีไซเนอร์
ตรวจสอบเอาตรวจสอบอาจารย์ตรวจสอบ
ตรวจสอบว่า
ตรวจสอบยังไงเวลาตรวจสอบ
ชั้นนั้น A ชั้นนั้น B
ครับ
ความดำฝั่งซ้ายกับความดำฝั่งขวาอยู่ในแนวเดียวกัน
ด้านหน้าด้านอะไรนี่แหละตกแต่งไปแตะไปอะไรไหมไม่หมายถึงจะกึบจะอะไรไหมอะไร
ด้านหน้านี่ความห่างพอดี จากข้างนี้ ไม่ข้างหน้านี่พอดีแล้วเพราะว่าเราตัดข้างบนนี่มันไม่ดี
ไม่ยุ่งเลยเราจะไม่ยุ่งเลยนะ เราเอาแต่ข้างบนออกแค่นั้นเองใช่ไหมมันจะได้บางลง
ครับ ครับมันไม่ดี ครับนี่
ได้ไหมน้องเนี่ยเอาให้ลูกค้าเขาบอกก็ได้ก็ได้อยู่ที่ลูกค้า
ครับ พอเหมาะแล้ว ครับนี่คือเสร็จแล้วครับนี่
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์กันงานและขอบคุณมากครับในแบบสวัสดีคร
ครับเสร็จแล้วครับสวัสดี สวัสัดีครับ
บ ถ้าข้างฝั่งไหนสูงต่ำอะไรกัน
ระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเราก็เอาหวีมาลงแล้วก็ดันอย่างนี้หวีลง
อาจารย์อ้อนดูแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าฝั่งโน้นจะสูงกว่า
นี่มายืนมองตรงนี้มายืนตั้งฉากว่าซ้ายหรือขวา
โอเค
ดูนะฮะ
โอเคใกล้เคียงแล้วครับทีนี้เหลือแต่
ดูซ้ายและขวา เก็บละกัน
ลบเหลี่ยมเก็บโอเค
ด้านบนเขาไม่เอาออกอยู่แล้ว
ใช่ ก็ลบเหลี่ยมไง
ครับ เล็มบางปุ๊บเราก็ปิดสวิตช์
เล็มบาง
เล็มบางนะครับ
เล็มบางปิดสวิตช์
ไหนหวีดำเอาไปทำอะไร
ก็ใช้เล็มบางนะครับก็ใช้ฟันปลา
บาง รับ ฟันปลาด้านนี้ไม่มีคมเราก็ซองรับเข้าไปยกรับตัด
ครับ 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 ยกรับตัดยกรับตัด
ยกรับตัด
ใช่
ด้านหน้าก็เหมือนกัน
ยกรับตัด
เห็นไหมครับ
ง่ายมากเลยเนาะอาจารย์อ้น
มันไม่ง่ายนะครับมันก็ต้องวางมือ
ครับ
ผมทรงนี้กว่าจะเลี้ยงมาได้ก็ประมาณ3 เดือนถึง5 เดือน กว่าจะได้ข้างบนขนาดนี้
เลี้ยงยากเหมือนกันเนาะ
3 เดือนถึง5 เดือน
ครับ
ถ้าไปซอยแต่ข้างบนออกมันก็ไม่ได้มันก็จะตั้ง
จะตั้งใช่ต้องซอยเฉพาะปลายอย่างเดียวนะ
พอตั้งแล้วมันก็ไม่มีน้ำหนักผมก็ไม่มีน้ำหนัก
ครับ ต้องเอาช่วงปลายอย่างเดียวปลายผมอย่างเดียว
ครับเอาแต่ช่วงปลายอย่างเดียว
ครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย ดูนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันข้างหน้าพอดี
โอเค โอเคครับ
เสร็จแล้วครับนี่
เสร็จแล้ว
ดูนะ
ครับ
ดูตัวเองครับสรุปแล้ว
แล้วทีนี้ประมาณนี้นะครับ
ลองทรงกลาง ลองทรงกลางด้านบนไม่เอาออก
โอเคเลย
ครับ
งามครับผมสวัสดีครับอาจารย์อ้อนและสวัสดีครับนายแบบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ